อ๋อโอเค ห้าสี่สามสอง Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ยังไม่จุดไฟเหรอจ๊ะ birthday ไม่จุดไฟอ่ะงั้นทุกคนลืมไปก่อนลืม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  ลืมลืมลืมไปก่อนลืมไปก่อน โอ้ยลืมไปก่อนลืมไปก่อนลืมไปก่อนนะ เมื่อกี้อะไรเนี่ยเมื่อกี้ลืมไปแล้ว เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้ ยังไม่ใช่อ๋อโอเค นึกว่าเทียนบลูทูธ ลืมไปก่อนนะครับเมื่อกี้ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ
เทคสอง
เทคสองเดี๋ยวเกิดขึ้นนะครับ ลืมไปก่อนครับยังไม่มีอะไรมองทางนี้ครับมองทางนี้ก่อนครับมองนี้ก่อน ทางนู้นเขารอไปเช็คกันอยู่ครับไม่เป็นไร คนแบกรักแบกรักมานานมานานแสนนานเต็มที อ้างว้างเดียวได้อย่างนี้ ไม่มีใครช่วยแบ่งเบา กลางคืนก็เพ้อฝัน กลางวันยิ่งง้อยเหงา เห็นมีแต่เงา เป็นเพื่อนตลอดเว ลา
ขอบคุณนะคะ
ครับ
ติดไว้ก่อนห้าร้อย
ติดไว้ก่อนห้าร้อยได้เลยครับ
ไม่มีตังค์ให้
ไปจำไว้จำแม่นด้วย เออกำลังจุดเทียนอยู่ครับใจเย็น
ลมมันแรง
ลมแรงกันได้ใช่ครับ รออยู่ครับรออยู่ หืมอะไรนะ ถ่ายรูปได้เลยจ้ะอ่ะเต็มที่
สวัสดีค่ะ
มองให้ก่อนก็ได้ครับข้างหลังเขาจุดเทียนกันเฉยครับ
ถ่ายรูปนี้ไว้ด้วยนะแบตหมดไม่ชัด
อ่าโอเคครับเทคสองห้าสี่สามสองมีเลอันนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับ